สวัสดีครับพบกับผมที่บ้านสวนห้วยปูนนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาดูการปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับพันธุ์สุพรรณห้าสิบที่บ้านสวนห้วยปูนนะครับ เป็นการทดลองปลูกนะครับเพราะว่าที่บ้านสวนห้วยปูนก็ยังไม่เคยปลูกนะครับ สำหรับอ้อยพันธุ์สุพรรณห้าสิบนะครับเราจะนำพันธุ์ มานะครับมาปลูก ช่วงที่เขาอายุ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ เราก็ทำการตัดพันธุ์เข้ามานะครับ โดยการตัดเป็นข้อนะครับ เป็นท่อนนะครับท่อนหนึ่งอาจจะเป็น สองตานะครับสองข้อนะครับหรือหนึ่งข้อก็ได้นะครับ พอเรา ตัดมาแล้วนะครับ หลังจากนั้น เราก็นำไปแช่น้ำนะครับหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ นำไปแช่น้ำหนึ่งวันหนึ่งคืน แล้วเราก็ นำมาใส่ ถุง นะครับมาใส่ถุงดำหรือ ถุงปุ๋ยนะครับ ผมก็ใช้ถุงปุ๋ยสีขาวนะครับปุ๋ยถุงน้ำตาลนะครับ แล้วก็ บ่มไว้นะครับทำการรดน้ำ ทุกวันนะครับรดน้ำทุกวันจนเขาแตกรากแตก ยอดมานะครับ ช่วงที่เราทำการ บ่มนะครับทำการบ่มอยู่เราก็ มาเตรียมแปลงนะครับ เราจะ ขุดหลุมนะครับ ตรงนี้นะครับที่บ้านสวนห้วยปูนเป็นที่นานะครับ ผมก็จะทำการขุดหลุมนะครับ หลุมที่ขุดนะครับบ้านสวนห้วยปูนก็จะประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ ระยะห่าง ก็ หนึ่งเมตร ครึ่งนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ระยะห่างที่เราเดินเข้าไปนะครับตรงแถวนะครับระยะห่างแถว หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็มีระยะ ระยะ ต้นกอต้นนะครับระยะต้น ผมก็จะใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ หรือท่านใดที่จะ ใช้ ระยะ มากกว่าผมก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่แล้วแต่ส่วนนะครับ คือ ส่วนผมเป็นการทดลองนะครับทดลองปลูกนะครับ หลังจากที่เราเตรียมแปลง เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เราพร้อมที่ จะปลูกแล้วนะครับผมก็จะเตรียม ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยแห้งโบกาชิก็ได้นะครับปุ๋ยแห้ง ผมก็จะใช้ประมาณหนึ่งกำมือนะครับ หนึ่งถึงสองกำมือนะครับ นะครับ ไปรองก้นหลุมนะครับ ไปโรยโรยไว้ที่หลุมนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใช้ น้ำนะครับ ใช้น้ำ รดก้นหลุมนะครับรดปากหลุมนะครับ แล้วก็ทำการใช้จอบนะครับ ใช้จอบพรวนนะครับ ผสม ให้เข้ากันนะครับเป็นให้เป็นโคลนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งทิ้งไว้ให้น้ำระเหยหน่อยนึงนะครับ ทิ้งไว้ให้น้ำระเหยหน่อยนึงเพราะว่าเราจะได้ดูนะครับดูระดับ ระดับดินนะครับดินน้ำ ที่มันแห้งลงเราจะใช้ท่อนพันนะครับ วางนะครับแล้วแต่ใครจะวางนะครับวาง ขวางวางอะไรก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญก็คือ ต้องอย่าให้ตาเขา จมลงดินนะครับไม่ฉะนั้นแล้วเขาจะจะตายนะครับ ต้องให้ตาเขาอยู่ในระดับ นี่นะครับ ระดับ พื้นนะครับระดับพื้นดิน จมนิดนึงนะครับ นะครับ หนึ่งหลุมนะครับแล้วแต่ท่านใดจะจะวางนะครับ ส่วนผมคิดว่า ก็วางตามพอสมควรนะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำ นำนำฟางนะครับ นำฟางมาคุมไว้นะครับ นำฟางมาคุม ฟางมาคุมไว้นะครับ ที่ที่ท่อนพันธุ์เรานะครับ ก็ปล่อยให้เขา งอกออกมานะครับ ก็ประมาณสัก สามถึงห้าวันนะครับหรือเจ็ดวัน แล้วเราค่อยรดน้ำนะครับ หลังจากนั้น เราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ครับสำหรับบ้านสวนห้วยปูน ก็เสร็จสิ้นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปปลูกนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปวิดีโอใหม่ๆ และอย่าลืมกดปุ่ม ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ
วันนี้เอาแท้ปะนะ
เออ
อืมนี่มันลงมาเป็น